ครับสวัสดีครับวิธีการแก้ไขถ้า น้ำมันไม่ออกให้แก้ไขตรงนี้นะครับ นี่เอาครีมมาคลายตัวนี้ออก แล้วก็ ดึงตัวนี้ออก นี่ออกไปเลยครับ แล้วเอาครีมอีกอันนึงครีมนี่แหละคลายตัวนี้ออกไปเลยครับ นี่ครับ ใช้กุญแจเบอร์ 7ก็ได้ครับหรือครีมล็อกหรือครีมอะไรก็ได้ หมุนตัวนี้ออก นี่ แล้วหาหัวลมแบบนี้ครับที่มีลมเป่าแบบนี้ ให้เป่าตรงนี้เลยครับ เป่าเข้าไปตรงนี้ ให้ลมมันออกตรงนี้ครับ ให้มีตะกอนออกตรงนี้ แล้วเป่าอันนี้ด้วยทำความสะอาดตรงนี้ครับ หลังจากนั้นก็เอาเทปพันเกลียวมาพันสักหน่อยนึง แล้วก็ใส่ไว้ที่เดิม ครับหลังจากนั้นก็เอาใส่เข้าที่เดิมเหมือนเดิมนะครับ แค่นี้ครับ แค่นี้ครับสวัสดีครับ